สวัสดีค่ะ มาพบกับเราคนแชร์ข่าว วันนี้เราก็จะมาแชร์ข่าวสารพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2563 ลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงทำให้ประเทศไทยนะคะ มีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ ส่วนสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังแรงนะคะ โดยเฉพาะบริเวณทะเลอันดามันนะคะ มีคลื่นสูง 2-3 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ส่วนสำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ เนื่องจากว่าขณะนี้นะคะ ประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่อง ดังนั้นการเกิดหรือการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควัน ไม่มีหรืออาจมีน้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยของแต่ละภูมิภาค ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ ไปจนถึง 6 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย สุโขทัย กำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคกลางนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี ชัยนาท กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 22-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2563 ที่มาจากกรมอุตุนิยมวิทยา ทางเราคนแชร์ข่าวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับท่านไหนนะคะ ติดตามข่าวสารในทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันค่ะ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วพบกับคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ